ผมสวัสดีครับ อ่ะมื้อนี้พาเบิ่ง ตอต้อมเล่นต้นกรุงใหญ่ๆพี่น้องมืดละ จักสิได้ซ้ำไดล่ะครับจักสิเห็นตอนลงหรือ แนวใดล่ะพี่น้องมันมืดก่อนบ่จักแสงเบิดแต่นี่ก็มืดแล้วครับโอ้ พอหากไงบ่ทั้งนี้ เปลี่ยน หอบจีด้านแล้วพี่น้องโอ้ โอ้ เอ้ย โอ้เจอหากใหญ่ๆครับ มีเทิงดินเหนียวพร้อมบานนี่ ผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งไว้นำแน่กันแล้วกันเสียงก็บ่มีพี่น้องเอา โอ้ ไปแล้วเหลืออีกน้อยหนึง โอ้ พุดเลยพี่น้องไปแล้ว ฟังผุนเป็นสินทรายเหลืองฟังนี่มีดินเหนียวปนครับ ผมคาดว่าน่าสิได้ก้นพี่น้องกันต้นใหญ่ป่านเนี่ยโอ้ โอ้กินเต็มบานเลยบ่โอ้ ต้นบักใหญ่พี่น้องต้นบักใหญ่เบิ่งผมสิถอยให้เบิ่ง นะครับ ใหญ่แห้งเลยพี่น้อง เทียบเบิ่งขนาดยางรถก็ได้ครับ ความใหญ่ ล่มสร้างพี่น้องงานนี่ เออ โอ้ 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 เออซับเลยเอ้ยโอ้ โอ้สะเทือนทั้งต้นเลยพี่น้อง สุดจัดคือเก่าครับเดี๋ยว M88 ต่อตอมห้องจะเวียดม่วงนี่ครับ เออ ส้มยำแรงๆเนาะ โอ้ดังพุดๆเลยพี่น้อง โอ้ความโหดบ่เคยปานี่ เวลาเช้าค่ำเลยครับ แล้วแต่หน้างานเพิ่นว่า เออ โอ้ยมาหากหลายแห่งเลยพี่น้อง นะสิกลด้วยสิแนวได้ครับบานนี่โอ้ โอ้เสียวหลังคาพี่น้อง เออลอง เออ คลิปนี้แสงอาจสิน้อยพี่น้อง อาจจะรอหนายกวัดกินๆแล้วครับ สงสัยสิได้ตำดินออกซะวันบ่จักกันแนวนี่ โอ้ ถอยครับถอยไกลก่อนพี่น้องติงบ่โอ้ติงครับโอ้ โอ้ เออ ไปบ่ เออ ไปพี่น้อง คาดว่าสิบ่อยู่แล้วครับ เออ เอ้ย โอ้ ไป คุณพี่น้อง ต้น โอ้ อ้ำ อย่าบอกเด้ เขียว ไปมา เบิ่งใกล้เลยลูก เออ โอ้ เออ ไป ไปบ่ไป โอ้ เออ เออ ปัดแก้วใส่แล้วพี่น้อง เออ โอ้ โอ้ เออ ไปแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เอาท่าได้บาดนี่ โหดยามแลงครับ ซึบ ไปแล้วครับ เออ โอ้ย เสียงลง ลงแล้ว สิไปทางไหนครับบาดนี้ โอ้ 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 ไอ้มีดปัดออกอีกก็ย่างแว่นก็ได้พี่น้อง ใสเลย มันพอดินได้ เอ้า อีกข้างหนึ่งครับ ครับ ว่ามันสิร่วงแห้งเออ เออ เออ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ต้นนี่ ดีแต่ว่าฮากบ่อยู่แล้วครับ โอ้ ไปแล้ว หมุนบ่ โอ้ อันตรายพี่น้อง อันตราย ขามันดีดครับ เออ เออ มีแต่งาครับบาดนี้
แสดงว่าอันนี้ก็
โอ้ เอาขึ้นไปเทิงคันนาพี่น้อง โอ้ ไป โอ้ โหดยันมืดครับคลิปนี้ เออ พอดีครับบาดนี้ เก็บกู้งา เอ้า คลิปนี้ขอตัวลาครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มืดแฮงแล้วครับ